ไม่ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหน แต่ถ้าคุณมีระบบในชีวิตที่ดี การจัดระเบียบเวลาในชีวิตที่ดีเนี่ย คุณจะสามารถมีเวลาเพิ่มขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้มิ้นก็ออกไปเดินที่สวนในช่วงเช้านะคะ แล้วก็อยู่ๆก็ผุดคิดขึ้นมาได้ว่า เฮ้ย วันนี้อยากมาแชร์ถึงเรื่อง how to จัดตารางชีวิต หรือว่าจัดระบบให้กับชีวิตเรานะคะ แม้ว่าคุณจะรู้สึกยุ่งแค่ไหน หรือว่ารู้สึกว่าเวลาไม่พอแค่ไหน แต่ว่าถ้าคุณลองทำสามเทคนิคเนี่ย คุณอ่ะอาจจะจัดระเบียบชีวิตได้ดีขึ้นเนาะ คือมิ้นท์อ่ะไม่ได้เป็นคนมีเวลามากกว่าชาวบ้าน อาจจะแบบโอเคมีเวลาค่อนข้างยืดหยุ่นกว่าคนที่แบบเป็นชาวออฟฟิศเนาะ แต่ว่าการจัดเวลาของมิ้นท์เนี่ย มิ้นท์มองว่าถ้าเราไม่ได้จัดระบบระเบียบ หรือว่าไม่มีเทคนิคการจัดเวลาที่ดีเนี่ย เราก็เละเทะเหมือนกัน ใช้ชีวิตไปวันๆเหมือนกัน เราก็เลยวันนี้มิ้นเลยอยากมาแชร์ สาม เทคนิคที่มิ้นรู้สึกว่ามิ้นใช้แล้วมันได้ผลกับการจัดระบบระเบียบชีวิตมิ้นเนาะ เทคนิคที่หนึ่งนะคะ ก็คือการวางแผนล่วงหน้า หลายๆคนที่เป็นมนุษย์ออฟฟิศอะก็เรารู้อยู่แล้วว่าเราทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ว่างเสาร์อาทิตย์ หรือว่าถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องมีธุระอะไรในเสาร์อาทิตย์ไหน เราก็บล็อกวันล่วงหน้าไว้เลย แต่ว่าที่มิ้นพูดถึงเรื่องการวางแผนล่วงหน้าก็คือถ้าคุณกำลังวางแผนที่จะออกกำลังกาย หรือว่าลอง set routine ในการที่จะออกไปเดินที่สวนไปวิ่งที่สวนหรืออะไรก็ตาม ให้คุณล็อกวันไว้เลยว่าวันนี้คุณจะทำอะไร วันนี้คุณจะทำธุระ วันนี้คุณจะออกกำลังกาย วันนี้คุณจะออกไปหาเพื่อน เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณวางแผนล่วงหน้าเป็นเดือนๆหรือล่วงหน้าเป็นอาทิตย์เนี่ย มันทำให้คุณเห็นเป้าหมายชัดเจนมากขึ้นว่าอาทิตย์หน้าคุณจะทำอะไร เดือนหน้าคุณมีวางแผนไปไหนบ้างนะคะ แต่ว่ากลับกันถ้าเป็นคนที่มีตารางเวลาไม่แน่นอนแบบมิ้นหรือว่าเข้างานเป็นกะนะคะ มิ้นก็จะวางแผนล่วงหน้าเหมือนกัน เอาตารางชีวิตของมิ้นในหนึ่งเดือนล่วงหน้ามากาง หรือว่าหนึ่งอาทิตย์ล่วงหน้ามากาง แล้วก็ดูว่าวันไหนที่มีเวลา spare ช่วงเช้า เราจะออกกำลังกายอะไร วันไหนที่มีเวลา spare ช่วงเย็น เราทำอะไรได้บ้าง เวลาเรากลับมาจากทำงานเนาะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างวันเนี้ยจริงๆมิ้นมีบินช่วงเย็นนะคะ ซึ่งมิ้นจะต้องถึงสนามบินก่อนสี่โมงครึ่ง มิ้นก็วางแผนการออกจากบ้านบ่ายสองครึ่ง เพราะฉะนั้นมิ้นจะเหลือช่วง gap ว่างประมาณครึ่งวันเลยในการที่จะตื่นมาออกกำลังกาย ทำข้าวกิน อ่านหนังสือ หรือว่าดูอะไรที่มันเป็นการพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็เอาเวลามานั่งอัดคลิปคลิปใหม่เนี่ยในช่องนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่ามิ้นสามารถเผื่อเวลาได้ตั้งแต่ช่วงหกโมงเลยวันนี้มิ้นตื่นประมาณหกโมงนิดๆเนาะ หกโมงเช้าถึงช่วงตีไปเต็มที่เลยบ่ายหนึ่ง แล้วก็มิ้นเผื่อเวลาอีกประมาณชั่วโมงนึง แต่งแต่งตัวแต่งหน้าทำผมแล้วก็ ฟังเพลงแบบชิลๆก่อนจะออกไปทำงานนะคะ ปรับ mood ปรับอารมณ์ของตัวเอง เนี่ยคือการวางแผนล่วงหน้าของมิ้น ต่อมากับเทคนิคที่สองนะคะ ตั้งเป้าหมายก่อนเข้านอนค่ะ จริงๆหลายคนอาจเคยได้ยินนะคะว่าสมมุติถ้าพรุ่งนี้ตั้งใจที่จะไปวิ่งหรือไปออกกำลังกาย ให้เอาชุดออกกำลังกายมาแขวนที่หน้าตู้เสื้อผ้าเลย เทคนิคเนี่ยมินรู้สึกว่ามันเป็นเทคนิคที่ได้ผลมากๆนะคะ คือการที่เราตั้งเป้าหมายก่อนเข้านอนน่ะ เป้าหมายเราจะชัดเจนมากเวลาที่เราตื่นมาในช่วงเช้า หลายคนอาจมีปัญหากับการตื่นนอนตอนเช้าเนาะว่าตื่นมาแล้วทำไมตื่นมาทำไมตั้งแต่ตอนเช้าก็ตื่นมาก็ไม่รู้จะทำอะไร แต่การที่พอคุณตั้งเป้าหมายแล้วก็ set mindset ไว้ตั้งแต่ช่วงกลางคืนเนี่ย มันจะทำให้คุณเห็นภาพตอนเช้าได้ชัดเจนมากขึ้นว่าพรุ่งนี้ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำเปลี่ยนชุดออกกำลังกาย ออกไปวิ่งออกไปเดินหรือว่าโยคะยืดเหยียดอยู่ในบ้านนะคะ เป้าหมายมันจะชัดเจนแล้วมันจะทำให้คุณน่ะมี will power ในการใช้ชีวิตในเช้าถัดไป เพราะว่าคุณตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ช่วงกลางคืนก่อนนอนแล้วเนาะเพราะฉะนั้นคุณลองตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนตั้งแต่ก่อนนอนนะคะ แขวนชุดออกกำลังกายไว้ที่หน้าตู้เสื้อผ้าหรือไว้ในห้องน้ำนะคะ และคุณจะพบว่าคุณจะทำตามเป้าหมายและออกกำลังกายได้ดีขึ้นกว่าการที่คุณไม่ได้ตั้งเป้าอะไรเลย เทคนิคที่สามนะคะ ก็คือการทำเรื่องที่สำคัญที่สุดในตอนเช้าค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการออกกำลังกายเช่นกัน หลายคนอาจไปเซตการออกกำลังกายให้เป็นช่วงเย็นโดยเฉพาะชาวออฟฟิศนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาในตอนเช้ามันเป็นช่วงเวลาที่ทุกๆคนเร่งรีบ รีบตื่นอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็อาจจะหาอะไรกินเร็วๆนะคะ แล้วก็รีบออกไปทำงานกัน แต่จริงๆแล้วหารู้ไหมทุกๆคนอาจจะ ทำมันไม่สำเร็จในตอนเย็น เพราะว่าถ้าคุณเซตการออกกำลังกาย ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่เข้ายิมอยู่เป็นประจำ และอาจจะเป็นคนที่เพิ่งเข้าวงการออกกำลังกายตอนแรกๆ แล้วคุณเป็นคนที่เหนื่อยล้าง่ายอยู่แล้ว การที่คุณเอาการออกกำลังกายหรือทำอะไรสำคัญสำคัญไปถัดไปไว้ในช่วงเย็นน่ะ คุณสะสมความเหนื่อยล้าของสมองและร่างกายมาทั้งวันแล้ว ในตอนเย็นคุณอาจจะทำมันได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ หรือจะเกิดการผัดวันประกันพรุ่งเกิดขึ้นเนาะ อะไรก็ตามที่มันสำคัญนะคะ มิ้นอยากเชียร์ให้เอามาทำให้เสร็จภายในตอนเช้า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณจะต้องเข้างานตอน แปดโมง คุณอาจจะต้องออกจากบ้านตั้งแต่ หกโมงครึ่งหรือว่า เจ็ดโมง ให้คุณลองเผื่อเวลาอีกสักครึ่งชั่วโมงหรือ หนึ่งชั่วโมงในการตื่นนอนนะคะ ในการที่จะตื่นมาออกกำลังกาย ทำกับข้าวกิน ทำ activity อะไรต่างๆ ให้เสร็จภายในตอนเช้าก่อนที่คุณจะอาบน้ำแต่งตัวออกไปทำงานนะคะ แล้วคุณจะค้นพบเลยว่ามันจะทำให้ร่างกายคุณน่ะได้ตื่นตัวแล้วก็รู้สึก fresh มากๆก่อนการออกไปทำงานแบบ ไม่งัวเงียเนาะ เพราะว่าถ้าคุณเปรียบเทียบดูสมมุติถ้าคุณตั้งนาฬิกาปลุกใกล้ๆเวลาที่จะออกจากบ้าน แล้วคุณมีเวลาเผื่อแค่ครึ่งชั่วโมง คุณรีบตื่น คุณรีบไปอาบน้ำ คุณรีบแต่งตัวแล้วรีบออกไปทำงาน คุณไม่ได้มีเวลาให้ร่างกายและให้สมองได้ reset ตัวเองในแต่ละวันก่อนที่จะเริ่มวันใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายในตอนเช้า หรือว่าการ reset ตัวเองสักหนึ่งชั่วโมงในตอนเช้าเนี่ยมันเป็นการที่ทำให้สมองของคุณได้ค่อยๆตื่นตัว ร่างกายของคุณได้ค่อยๆขยับ แล้วก็ค่อยๆเปิดสวิตช์ร่างกายนะคะ แล้วมันจะทำให้สมองคุณปลอดโปร่ง ร่างกายคุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามีแรงในการออกไปเริ่มต้นวันใหม่นะคะ ก็ลองเทคนิคนี้ดูได้เนาะ ใครที่ถนัดการยืดเหยียดในตอนเช้าก็ลองเผื่อเวลาสัก ยี่สิบ นาทีในการยืดเหยียด หลังจากนั้นลองทำสมาธิก็ได้ หรือใครที่อยากจะลองใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงเต็มนะคะ ไปกับการที่ ยี่สิบ นาทียืดเหยียด ยี่สิบ นาที reflect และ ยี่สิบ นาทีเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมาพูดถึงคลิปวิดีโอถัดๆไปสำหรับ ไฟว์ เอ เอ็ม Club นะคะ ตื่นมาทำไมตอนเช้า และ หนึ่ง ชั่วโมงในตอนเช้าเนี่ยสำคัญยังไงกับการใช้ชีวิตของเรานะคะ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างเลย เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในคลิปวิดีโอถัดๆไปนะคะ นั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าคุณสามารถทำเรื่องสำคัญสำคัญให้เสร็จได้ในตอนเช้า คุณจะรู้สึกถึงการที่มันเป็น small win หรือว่าชัยชนะเล็กๆในแต่ละวัน และคุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นในการจัดระบบระเบียบชีวิตนะคะ และถ้าคุณทำสามเทคนิคเนี่ยวนไปเรื่อยๆในทุกๆวันนะคะ ในระยะเวลาสัก ยี่สิบเอ็ด วัน คุณจะเริ่มเกิดความเคยชินมากขึ้นนะคะ ตามทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันที่เขาเคยกล่าวกันไว้นะคะ ว่ามันเป็นการ rehab หรือว่าการสร้างพฤติกรรมการทำสิ่งใหม่ๆ และจะทำให้คุณเคยชินมากขึ้นเนาะ และนี่ก็เป็น สาม เทคนิคที่มิ้นมักจะใช้นะคะ ในการจัดระบบระเบียบจัดตารางชีวิต เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหน แต่ถ้าคุณมีระบบในชีวิตที่ดี การจัดระเบียบเวลาในชีวิตที่ดีเนี่ย คุณจะสามารถมีเวลาเพิ่มขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ และก่อนจบคลิปนะคะ มิ้นขอฝากไว้ก่อนนะคะว่า สาม เทคนิคเนี่ยมันจะ work ถ้าคุณทำมันอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีข้ออ้างค่ะ ในหลายๆ ครั้งนะคะ กับการที่แม้ว่าเราจะลงล็อกลงเวลาชีวิตไปแล้วว่า วันนี้เราจะทำอะไร พรุ่งนี้เราจะทำอะไร แต่การที่คุณจะต้องต่อสู้กับตัวเองทางใจเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย การที่คุณมีข้ออ้างว่าวันนี้เหนื่อยเกินไปไม่อยากทำแล้ว แบบเนี้ยมันก็จะทำให้คุณไปไม่ถึงเป้าหมาย มิ้นอยากให้คุณก้าวข้ามผ่านข้ออ้าง ทุกๆข้ออ้างทางใจของคุณไปให้ได้นะคะ แล้วคุณจะค้นพบเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วฉันมีเวลาในชีวิตมากมายกว่าที่ฉันคิดเลย เพียงแต่ฉันไม่ได้มีระบบที่ดีในการใช้ชีวิตเท่านั้นเองนะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้เทคนิคแล้วก็สาระดีๆ กันไปไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะคะ ถ้าใครอยากติดตามชมสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ แล้วก็การพัฒนาตัวเองทางด้านกายและใจก็อย่าลืมกดติดตามช่อง The Better You กันไว้นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดๆไปค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย Have a good day ค่ะ